เมล่อนลับแลคาเฟ่แม่ลับแลเยอะจริงๆ โดยสามีภรรยาชาวลับแลหลังลาออกจากงานประจำมาปลูกเลยเมลอนล่อนเนี่ยนะคะ แตงโมไร้เมล็ดแบบไร้ดินมีเมนูเด็ดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหน้าเลมอน แล้วก็ส้มตำเมลอนนะคะ สร้างประสบการณ์ feeling สวนผลไม้สุดพิเศษค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูก็คือพิซซ่าหน้าเมลอนนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ คาเฟ่แห่งนี้ค่ะเกิดจากแนวคิดของพี่โยกับพี่โอนะคะ คู่สามีภรรยาที่ตัดสินใจมาปรับพื้นที่เชิงเขาในการปลูกสวนทุเรียนลังสาดลองกอง เมลอน แล้วก็แตงโมไร้เมล็ด แล้วก็ไร้ดิน น่าสนใจอย่างมากเลยค่ะ เขาจะมีการปลูกเป็นโรงเรือนแบบไร่อายุทำให้มีผลผลิตตลอดทั้งปี พร้อมเทคนิคปลูกแนวตั้งเพื่อประหยัดพื้นที่ ผลแตงโมของพี่เขาจะแขวนไว้และไม่สัมผัสพื้น ด้านเมลอนจะมีทั้งเนื้อเหลืองและเนื้อสีขาว ลูกค้าสามารถไปเลือกชม แล้วก็ตัดสดกลับบ้านได้เลยคุณผู้ชม
อุ้ย
ขายไม่แพงนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท ถ้าเมลอนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท และเมนู signature เขามีคาเฟ่เปิดให้บริการมีทั้งส้มตำเมลอนนะคะ พิซซ่าหน้าเลมอน พร้อมด้วยสปาเกตตี้ สลัดผักเฟรนช์ฟรายต่างๆ เมนูเริ่มเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมคุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อลังสาดและลองกองตามฤดูกาลที่สวนด้วยนะคะ โดยการปลูกเมลอนและแตงโมแบบไร้เมล็ดไร้ดินนะคะ พี่เขาบอกว่าจะช่วยให้สามารถควบคุมคุณภาพผลผลิต และก็สร้างมูลค่าได้ตลอดทั้งปี พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ในการเก็บผลไม้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจปักหมุดไปเลยค่ะที่ร้านเมล่อนลับแลคาเฟ่เปิดบริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมเบอร์ขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม